สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Erling Haaland กันอีกสักคลิปหนึ่งดีกว่านะครับ ก็เป็นคนที่ร้อนแรงที่สุดในโลกฟุตบอลณเวลานี้เลยก็ได้นะครับ วันนี้เองเนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงความฝันสูงสุดของ Erling Haaland กันดีกว่า ว่าเวลาลงเล่นในนัดหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรมากที่สุด เรียกได้ว่าหลังจากนัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทางแมนซิตี้เนี่ยได้เจอกับดอร์ทมุนด์ทีมเก่าของเขาไปแล้วตัวของเขาเนี่ยก็พาทีมเอาชนะไปได้ด้วยประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับผมกระโดดแบบโอ้โห แทบจะคาราเต้คิกเลยถูกไหมเท่มากๆเลยนะครับทำให้แมนซิตี้ชนะไป สองต่อหนึ่ง นะครับผมแต่เราก็ได้เห็นนะครับว่าในระหว่างเกมเนี่ย Erling Haaland เองอ่ะอาจจะไม่ได้มีบทบาทกับเกมเยอะนะครับสัมผัสบอลเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับผมโดยทั้งหมดในเกมเลยที่เขาเล่นมาเนี่ยนะสัมผัสบอลไปเพียงแค่ สิบเอ็ด ครั้งเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยอ่ะแต่สุดท้ายยิงประตูได้นะครับซึ่งฮาลันเองเนี่ยก็ได้ออกมาโต้การที่เขาสัมผัสบอลน้อยนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะพูดว่าผมไม่ได้สัมผัสบอลมากพอบางคนพูดแบบนั้นบางคนพูดแบบนี้ แต่ตัวเขาเนี่ยไม่แคร์หรอกนะและเขารู้ดีว่าเขาต้องทำอะไรและเขาทำอะไรอยู่ นั่นคือสิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำเวลาเจอเกมที่ยาก และเขาจะทำแบบนั้นต่อไป นอกจากนั้นเองเขายังบอกเสริมมาอีกนะครับว่าความฝันสูงสุดของเขาเนี่ยเขารู้ดีว่าเขาเป็นกองหน้าถูกไหมกองหน้าไม่ได้มีหน้าที่สัมผัสบอลเยอะ กองหน้ามีหน้าที่ทำอะไรทุกคน หน้าที่ยิงประตูดิถูกปะจับบอลแล้วยิงเลยนะครับผมไม่ต้องมาเลี้ยงไม่ต้องมาส่ง ไม่ต้องมาอะไรทั้งนั้น ความฝันสูงสุดของเขาเนี่ยคือการที่เขาเนี่ยขอลงไปสนามอ่ะจับบอลไม่ต้องเยอะหรอกไม่ต้อง สิบเอ็ด ครั้งหรอกขอแค่ ห้า ครั้งพอ แต่เปลี่ยนมันในการทุกการจับบอลเนี้ยให้เป็นประตูได้เลย นั่นคือความฝันสูงสุดของผมนะครับผมเป็นการตอกย้ำเลยนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นกองหน้าในสายเลือดจริงๆ เขารู้ดีว่าเขาไม่จำเป็นต้องสัมผัสบอลเยอะ เขารู้ดีว่าเขาไม่จำเป็นต้องมาต่อบอลนู่นนี่นั่นหน้าที่ของเขาคือการหาช่อง หาทางให้เพื่อนส่ง แล้วก็ยิงซะนั่นแหละครับคือสิ่งที่ฮาลานต้องทำนะครับผมซึ่งเราก็ได้เห็นเขาตลอดเกมเลยนะจับปุ๊บปั๊บยิง จับปั๊บปั๊บยิงนะครับผมไม่ต้องมาส่งอะไรทั้งนั้นเลยนะนี่แหละคือกองหน้าในสายเลือดนะครับผมและในตอนนี้ทุกคนก็คงจะได้รู้แล้วว่าความฝันสูงสุดของ Erling Haaland สำหรับการเล่นในแมตช์แมตช์หนึ่งเนี่ยมันคืออะไรนะครับเขาขอแค่จับบอลห้าครั้งยิงห้าลูกได้ก็พอนะครับผมไม่ต้องมาอะไรเยอะแยะแล้วแต่เอาจริงๆนะผมคิดว่าไม่ต้องจับห้าครั้งหรอกจับมากกว่านั้นแต่ยิงห้าลูกได้เนี่ยก็น่าจะเป็นฝันที่เป็นจริงแล้วนะครับเลวานดอฟสกี้เองเนี่ยก็เคยทำมาแล้วนะครับผมยิงห้าลูกในช่วงเวลาแบบประมาณสิบนาทีเนี่ยเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยนะครับนั่นแหละคือกองหน้าที่แท้จริงไม่ต้องมาแบบทำอะไรออราวโอไม่ต้องมาแบบเลี้ยงได้ปีกได้กลางรุกได้ ให้มันตำแหน่งหนึ่งเนี่ยเล่นดีที่สุดไปเลยอ่ะดีที่สุดนะถ้าถามผมเองนะครับผมเป็นปีกก็เป็นปีกอย่างเดียวไปเลยแต่เป็นปีกที่ดีที่สุดไปเลยนะครับไม่ต้องมาโอ้โหออราวหลายตำแหน่งเนาะทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับและคิดว่า Erling Haaland เองเนี่ยจะสามารถทำความฝันของเขาให้เป็นจริงได้ไหมก็บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ